สวัสดีครับคุณพิเชษฐ์คุณภาพรและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับมีฝนตก ในหลายพื้นที่นะครับอันเนื่องมาจากอิทธิพลของ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับมีฝนตกที่จังหวัด นครพนมครับวัดได้ สิบเก้าจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับจังหวัดเลยไม่มีจังหวัดเลยกับขอนแก่นไม่มีฝนตกนะครับอุบลราชธานีครับมีฝนตกวัดได้ ยี่สิบสามจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับนครราชสีมา สิบสี่ สิบจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ สำหรับปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้นะครับนั้นเนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังปานกลางนะครับ ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยนะครับประกอบกับ มีหย่อมครับความกดอากาศต่ำครับบริเวณตอนบนของประเทศเวียดนามนะครับซึ่งจะทำให้วันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีฝนได้อยู่นะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ครับภาคจะเห็นว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆเต็มท้องฟ้าเลยนะครับในเวลานี้นะครับ สำหรับโอกาสเกิดฝนนะครับวันนี้ครับก็จะมีได้บริเวณที่ติดภาคกลางครับ กับบริเวณ ตอนกลางของตอนกลางและทางตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับบริเวณพื้นที่สีเขียวที่ผมเขียนไว้ตรงนี้ครับมีโอกาสเกิดฝนตกมากที่สุดในวันนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักได้ในบางแห่งนะครับส่วนมากก็บริเวณทางที่ติดกับชายแดนภาคกลางแล้วก็ทางตะวัน ตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนตกมากที่สุดนะครับอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดเอ่อ ขออภัยนะครับต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับวันนี้เป็นลมตะวัน ตกเฉียงใต้นะครับความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ช่วงนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังมีฝนได้อยู่นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องก็ระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนตกไว้ด้วยนะครับซึ่งอาจจะมีฝนตกหนักครับแล้วก็มีฟ้าผ่านะครับก็อาจจะทำอันตรายกับพ่อแม่พี่น้องได้นะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่วันนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ